ความวุ่นวายและการเปลี่ยนแปลง
เอกอัครราชทูตจีน ปาฐกถาความสัมพันธ์ไทยจีนกับธรรมาภิบาลโลกในงานสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีน สถาบันสื่อและบริหารธุรกิจไทยจีน มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและ ChinaMediaGroup นายจางเจี้ยนเว่ย เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย กล่าวปาฐกถาความสัมพันธ์ไทยจีนกับธรรมาภิบาลโลก ย้ำหลัก 5 ประการตามแนวคิดธรรมาภิบาลโลกแบบมีความยุติธรรมและสมเหตุสมผลของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเพื่อสร้างสันติภาพโลก เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา สมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีน ร่วมกับสถาบันสื่อและบริหารธุรกิจไทยจีน มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและ ChinaMediaGroup ร่วมจัดงานปาฐกถาพิเศษ เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน หัวข้อความสัมพันธ์ไทยจีนกับธรรมาภิบาลโลก โดยได้รับเกียรติจากนายจางเจี้ยนเว่ย เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเป็นองค์ปาฐกถาในครั้งนี้ และนายชิปจิตนิยม รองประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภากล่าวปาฐกถาในหัวข้อธรรมาภิบาลโลก อนาคตแห่งสันติภาพร่วมกัน โดยมีดร.กำพลมหานุกูล นายกสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีน และดร.ดาริกาลัทธพิพัฒน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตร่วมต้อนรับ พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ สื่อมวลชน นักศึกษาของ DPU และผู้เรียนหลักสูตรผู้บริหารธุรกิจไทยจีนหรือบทจ.ร่วมรับฟังณห้องประชุมปรีดีพนมยงค์ DPU ดร.ดาริกาลัทธพิพัฒน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตกล่าวว่า ในวาระที่เฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ 50 ปีมีความหมายอย่างยิ่ง สะท้อนถึงมิตรภาพอันแน่นแฟ้นและความมั่นคงระหว่างสองประเทศที่เติบโตบนพื้นฐานของความไว้วางใจ ความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม การศึกษาและเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง DPU ให้ความสำคัญกับการสร้างความร่วมมือทางการศึกษาผ่านโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาระหว่างทั้งสองประเทศ รวมถึงการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาจีน และการทำงานร่วมกับสถาบันขงจื่อเส้นทางสายไหมทางทะเล เพื่อเปิดโลกทัศน์ให้เยาวชนไทยได้เข้าใจประเทศจีนในหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นภาษา วัฒนธรรม เทคโนโลยี หรือเศรษฐกิจของโลกในยุคใหม่ โดยเชื่อว่าธรรมาภิบาลโลกที่เป็นแนวคิดสำคัญของท่านสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน จะเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมงานและจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ในการเข้าใจบทบาทของทุกคนในการสร้างสรรค์ประชาคมโลก รวมถึงแนวทางสู่การพัฒนาร่วมกันอย่างสันติและยั่งยืน ด้านดร.กำพลมหานุกูล นายกสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีนกล่าวว่า ตนมีความยินดีและเป็นเกียรติที่ได้ร่วมจัดงานในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมความเข้าใจด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และการสื่อสารระหว่างสองประเทศ โดยเชื่อมั่นว่าการปาฐกถาในครั้งนี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับแนวคิดธรรมาภิบาลโลกที่มีบทบาทสำคัญในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงของโลก และเป็นอีกก้าวสำคัญในการเสริมสร้างมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างไทยจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น จากนั้นนายจางเจี้ยนเว่ยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยได้กล่าวปาฐกถาความสัมพันธ์ไทยจีนกับธรรมาภิบาลโลกว่าประเทศจีนและประเทศไทยเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเป็นมิตรที่ดีญาติที่ดีและหุ้นส่วนที่ดีซึ่งต่างมีความต้องการร่วมกันในการธำรงไว้ซึ่งสันติภาพเสถียรภาพและการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกความร่วมมือระหว่างไทยจีนในธรรมาภิบาลโลกจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในสถานการณ์ระหว่างประเทศปัจจุบันเนื่องจากธรรมาภิบาลโลกเกี่ยวข้องกับสันติภาพของมนุษยชาติและอนาคตของโลกทั้งใบซึ่งสมควรอย่างยิ่งที่เราจะได้มาร่วมกันศึกษาให้กว้างขวางขึ้นโดยในปีนี้เป็นวาระครบรอบ 80 ปีแห่งชัยชนะสงครามต่อต้านลัทธิฟาสซิสต์โลกและการก่อตั้งสหประชาชาติซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติและเป็นจุดเริ่มต้นของอนาคตร่วมกันโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เสนอความคิดริเริ่มธรรมาภิบาลโลกโดยมีหลักการสำคัญ 5 มิติได้แก่ 1. การธำรงไว้ซึ่งการเท่าเทียมทางอธิปไตยอันเป็นเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับธรรมาภิบาลโลกทุกประเทศไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กรวยหรือจนล้วนต้องได้ความเคารพเท่าเทียมกันมีสิทธิการเลือกเส้นทางการพัฒนาของตนเองและต้องได้รับสิทธิในการมีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียมในกระบวนการตัดสินใจระดับโลกซึ่งจีนยืนหยัดการคัดค้านใช้อำนาจเหนือผู้อื่นการบีบบังคับและการเมืองเชิงอำนาจเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมทางสิทธิความยุติธรรมทางสังคมและการพัฒนาร่วมกัน 2. การธำรงไว้ซึ่งหลักนิติธรรมระหว่างประเทศเป็นหลักประกันขั้นพื้นฐานของธรรมาภิบาลโลกซึ่งกฎหมายและกฎระเบียบระหว่างประเทศคือบรรทัดฐานร่วมของมวลมนุษย์ทุกประเทศควรเคารพและปฏิบัติตามกฎบัตรสหประชาชาติอย่างเคร่งครัดไม่ควรบิดเบือนหลักการเพื่อประโยชน์ของตนเอง 3. การธำรงไว้ซึ่งลัทธิพหุภาคีนิยมเป็นเส้นทางพื้นฐานสำหรับธรรมาภิบาลโลกซึ่งจีนสนับสนุนการรักษาระบบระหว่างประเทศโดยมีสหประชาชาติเป็นแกนหลักและระเบียบกฎหมายระหว่างประเทศจีนส่งเสริมความร่วมมือผ่านเวทีความร่วมมือระหว่างประเทศ1แถบ1เส้นทางองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้เพื่อร่วมกันสร้างการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน 4. การยึดมั่นแนวทางที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางคือค่านิยมของธรรมาภิบาลโลกโดยเป้าหมายสูงสุดของธรรมาภิบาลโลกคือการทำให้ประชาชนของทุกประเทศมีความสุขความมั่นคงและมีชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งจีนยึดแนวคิดพัฒนาเพื่อประชาชนอาศัยประชาชนและเพื่อประโยชน์ของประชาชนเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจที่สร้างความผาสุกและความมั่นคงแก่ประชาชนทั่วโลกและ 5. การยึดมั่นในแนวทางที่มุ่งเน้นการปฏิบัติจริงเป็นหลักการสำคัญของธรรมาภิบาลโลกโดยจีนเน้นการสร้างชุมชนแห่งอนาคตร่วมของมนุษยชาติผ่านการลงมือทำจริงเช่นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเส้นทางสายใหม่ทางบกและทางทะเลธนาคารเพื่อการพัฒนาใหม่เป็นต้นเพื่อส่งเสริมการเชื่อมโยงความร่วมมือในระดับภูมิภาคและระดับโลกอย่างแท้จริงโดยตลอดครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาจีนและไทยได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเคารพซึ่งกันและกันและเป็นแบบอย่างของความสำคัญระหว่างประเทศที่เท่าเทียมและเกื้อกูลประเทศไทยเป็นหุ้นส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์1แถบ1เส้นทางและเป็นพลังสำคัญในการเสริมสร้างธรรมาภิบาลโลกคำว่าไทยจีนใช่อื่นไกล พี่น้องกันไม่ได้เป็นเพียงคำขวัญแต่เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพอันยั่งยืนความเท่าเทียมความร่วมมือและการพัฒนาอย่างสันติแนวคิดธรรมาภิบาลโลกที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเสนอไว้ได้ชี้ทิศทางที่ชัดเจนเปิดพื้นที่ใหม่ให้ความร่วมมือระหว่างไทยจีนก้าวหน้าอย่างมั่นคงเป็นพลังขับเคลื่อนในการสร้างธรรมาภิบาลด้วยการปฏิบัติอย่างจริงจังเพื่อสร้างมาตุภูมิที่สวยงามและสงบสุขต่อไป ด้านนายชิปจิตนิยมรองประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภากล่าวปาฐกถาในหัวข้อธรรมาภิบาลโลกอนาคตแห่งสันติภาพร่วมกันว่าจีนเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่แต่ไม่ข่มเหงรังแกหรือครอบงำประเทศอื่นซึ่งเป็นหลักธรรมาภิบาลตามแนวคิดของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงการสร้างหรือดำเนินนโยบายต่างประเทศของจีนอยู่บนแนวทางร่วมหารือร่วมสร้างร่วมแบ่งปันเป็นความมุ่งหมายของจีนเห็นได้จากการดำเนินนโยบาย1แถบ1เส้นทางซึ่งเป็นการแบ่งปันเพื่อสร้างอนาคตร่วมกันอีกทั้งจีนถือเป็นประเทศที่มีอิทธิพลทั้งทางการค้าและวัฒนธรรมไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วโลกโดยยึดมั่นหลักการเรื่องความเสมอภาคและการสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจแบบวินวินโดยคุณธรรมต้องมาก่อนผลประโยชน์เสมอตนมีความเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ไทยจีนจะยังคงมั่นคงและพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างต่อเนื่องอย่างยั่งยืน
ที่ภูเขา บาปะสันนี่แหละครับ จะมีการ
จีนในการขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันครับ
是的，大使的发言深刻地剖析了中泰关系的时代价值与。
ผู้สื่อข่าวไทยจีนนะฮะและสื่อมวลชนทุกแขนงที่ได้เข้าร่วมในการปาฐกถาพิเศษในวันขอสัญญาณได้เลยนะฮะยกมือขึ้นขอสัญญาณได้เลยนะครับจะได้มองกล้องได้ถูกนะครับ ซึ่งวันนี้ครับต้องบอกตลอด 50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับที่ได้จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัย